I never made it, but I know what it takes. I'm motivated
ตัวที่สำคัญที่สุดก็จะเป็น
by a mix of emotion.
ไหม้ เป็นชุดควบคุมการทำงานของระบบ
Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
อุปกรณ์ มือดึงหรือแมน นวล
Appreciate my standing, go
ไม่รู้ไปดึง ระบบ
out of this world
ต้องมี ตัวแจ้งเหตุ
and right on time.
อุปกรณ์ตรวจจับควัน
Oh, never in my life have I seen a sky light up like
ในการเกิดเพลิงไหม้อุปกรณ์ตรวจจับความร้อนเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและมีควันน้อย เท่านั้น
I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.
สวัสดีครับ ผมจิตนาเขื่อนคำ นักศึกษา ชั้นปวส ปีที่สอง วิทยาลัยการอาชีพเวียงเชียงรุ้ง วันนี้ผมจะมาแนะนำสื่อการเรียนการสอนการเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาระบบไฟฟ้าและการสื่อสารในอาคาร รหัสวิชา สามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ สองสองศูนย์สี่ ระบบแจ้งเตือนอัคคีภัย Fire Alarm System ครับผม อุปกรณ์ที่สำคัญในการทำระบบแจ้งเตือนอัคคีภัย ที่สำคัญมีดังต่อไปนี้ครับผม หนึ่ง ตัวที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นตัว Control Panel หรือตู้ควบคุมสัญญาณระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เป็นชุดควบคุมการทำงานของระบบ หรือเป็นหน่วยปฏิบัติการสามารถแสดงผลการตอบสนองของอุปกรณ์ตรวจจับ และส่งสัญญาณแจ้งเหตุไปตามตำแหน่งต่างๆที่แบบออกแบบไว้โดยทั่วไปบนตู้ควบคุมจะต้องมีส่วนประกอบที่สำคัญต่างๆ ดังนี้ครับผม หนึ่งครับผม Manual Station หรืออุปกรณ์มือดึงหรือ Manual เป็นอุปกรณ์ที่ดึงเมื่อต้องการแจ้งเหตุในขณะที่มีเพลิงไหม้เกิดขึ้น แต่บางครั้งมีคนที่ไม่รู้ไปดึง ระบบก็จะแจ้งเหตุแต่ไม่มีเพลิงไหม้ ถ้าเป็นเช่นนี้บ่อยๆ คนที่อาศัยอยู่หรือทั่วไปก็จะไม่เชื่อมั่นในระบบและอาจจะไม่หนีหรืออพยพนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวแจ้งเหตุตัวอื่นครับ เช่น smoke detector smoke detector หรืออุปกรณ์ตรวจจับควัน อุปกรณ์ตรวจจับควันที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ ในการเกิดเพลิงไหม้ จะเกิดควันก่อน จึงทำให้สามารถตรวจพบเพลิงไหม้ตั้งแต่ระยะแรก สามารถตรวจจับเพลิงไหม้ได้อย่างรวดเร็ว นะครับ Smoke Detector สอง Heat Detector หรืออุปกรณ์ตรวจจับความร้อน อุปกรณ์ตรวจจับความร้อนของวัตถุ ใช้สำหรับตรวจจับเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและมีควันน้อยเท่านั้น ทำให้บางกรณีสามารถตรวจจับเพลิงสามารถตรวจจับเพลิงไหม้ได้เร็วกว่าอุปกรณ์ตรวจจับควัน ครับตัวฮีเตอร์ตัวนี้ จะสามารถตรวจจับ ได้ดีกว่าตัว Smoke Detector นะครับ สาม สามสิ่งนี้เป็น เป็นส่วนของ Output ที่ส่งเข้ามาให้กับ ตู้ control นะครับ ตู้ control ก็ถ้ามีสัญญาณ เตือนเกิดขึ้น ตู้ control ก็จะสั่งงานมาที่ bell horn หรือกระดิ่งสัญญาณนะครับ กระดิ่งสัญญาณเป็น โมดูล output คือการนำออก นำออกเป็นเสียงนะครับ ต้องต่อไฟเลี้ยงเพื่อจ่ายกระแสเมื่อ มีเหตุไฟไหม้ ส่วน Strobe Light เป็นอุปกรณ์แจ้ง เหตุด้วยเสียง และหรือแจ้งเหตุด้วยเสียง ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ จะทำให้ จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณ ให้ผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวรับทราบนะครับ เมื่อมีสัญญาณเตือน จากกระดิ่งผู้คนก็ต้องอพยพนะครับ อันนี้เป็นส่วนมากจะติดตั้งใน โรงงานห้างสรรพสินค้า หรือที่ใหญ่ๆนะครับ แต่มายุคนี้สมัยนี้ยุคโลกาภิวัตน์ สิ่งต่างๆก็พัฒนาปรับปรุงขึ้นขึ้นมาเยอะเรื่อยๆนะครับ เราต้อง สมัยนี้จะมีอุปกรณ์ แบบใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น Smoke Detector แต่ว่า เป็น Stand Alone นะครับ ซึ่งมี ของ รวมกันทั้งหมดนะครับ จะมีเสียงมีสัญญาณเตือนด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้ Stand Alone Smoke Detector นะครับ สามารถนำ สามารถนำติดตั้งบนฝ้าได้ สามารถใช้ในครัวเรือนเราได้นะครับ มี อเนกประสงค์นะครับ ใช้งานง่าย
สามารถพัฒนาและต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้
ครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ใช้แค่ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์นะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์นะครับ เราก็เอา เอาหัวขั้วเนี่ยออกนะครับ ใช้เป็น อ่าเสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่เราต้องมีอะแดปเตอร์ ตัวทำแปลงไฟให้เป็น เก้า โวลต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการติดตั้ง Standalone Smoke Detector ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะสาธิตการติดตั้ง Standalone Smoke Detector นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Smoke Detector อเนกประสงค์นะครับ ใช้ ในบ้านเราได้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ โดยเราจะนำเพจตัวนี้นะครับ เราจะนำเพจตัวนี้ไปยึดกับฝ้านะครับ ฝ้าเพดานของเรานะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นฝ้าของเรานะครับ นำเพจไปติดตั้งนะครับ ตั้งง่ายๆครับ ใช้สกรูสองตัวนะครับ แล้วก็ นำ ไปแขวนเลยครับ สมมติว่าเป็นฝ้าครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองใช้นะครับ ใช้ควัน เราจะใช้ควันนะครับ ใช้อะไรดีใช้ควัน ถูกหมดแล้วแต่ เราจะใช้ควันจากธูปนะครับ ตอนนี้ครับ เราใช้ธูปนะครับ ดูว่าเขาจะทำงาน ได้รวดเร็วทันใจไหมครับถ้าเมื่อเกิดควันขึ้นมานะครับ นี่สมมุติว่ามีควันเกิดขึ้นภายในบ้านนะครับ ธูปนี้ไม่ค่อยมีควันหรือเปล่า
รอควันอื่นเนาะ ควันบอก
ถ้ามันดังไปทายมันก็ ครับ ถ้าได้ควันเข้าไปแล้วครับเสียงจะดังยาวนะครับ โอเคครับ สำหรับการนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับระบบแจ้งเตือนอัคคีภัย ของ นักศึกษาชั้นปวส ปีที่สอง วิทยาลัยการอาชีพเวียงเชียงรุ้ง มีเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกท่าน ทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับขอบคุณครับ